คนหนึ่งคนขีดคนหนึ่ง
เออ นั่นแหละ ก็บอกมาช่วยแกหน่อย
เอาลุงพันธุ์เข้าไปดิ
เอาวาง
ลุงพันธุ์ไป
ลุงพันธุ์เข้าไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมใจก่อน
ไปเบิ่งก่อนผุดไปเบิ่งน้ำเขาผุดเขาให้ไปไหนน่ะ
นั่นน่ะว่าแล้ว
ครับผมไป
เอา
ฝึกไว้ว่างั้นนะผมก็เฮ็ดบ่เป็น อันนี้ก็บ่เป็น
เอาขีด
บัดเมียนะสองสามก็ยังบ่จักพ่อเพื่อแท้
เงินเงิน
เออแน่เลยนะ
มีการรักกัน
เบาเบาเบา
ลุงยิ้มงานเข้าใคร
ขึ้นอีกครึ่งมิล
อีก
คะเนี่ย
อีก
นะถึงกับต้องร้อง
อีกครึ่งนิ้ว
ขึ้นขึ้น
เลย
ครึ่งนิ้ว
อีก
ครึ่งนิ้ว นิดนึงพอ
คิดอ่ะเบา
คือตาดีแท้ไอ้
ท้องฟ้าก็ฝนก็มืดครึ้มนะคะ
เอาลงนิดนึง เก เย้
พอตกมาก็ต้องมีวิ่งนะงานนี้
ดูไฟตัวมันนะพี่น้องเด้อ
FC ผมกำลังจับระดับอยู่ครับ
ครับกัปตันกำลังจับระดับนะครับพี่น้อง
เสียงดังไว้ก่อนพอสอนไว้
ก็ไม่รู้
ทำไม่ทำนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ขึ้นขึ้น
ขึ้นอีก
ต้องเสียงดังไว้
เบา
ประมาณ
ก่อน
เบาเบา
ครึ่งนิ้ว
ขึ้น
ครึ่งนิ้ว
อีก
ครึ่งนิ้ว
ลุงก็จะเฮฮากับยูทูบทุกคนนะฮะ
อีก
ครึ่งมิล
อ่ามีเสียงหัวเราะบ้างเวลาการทำงาน
พอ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 
พอ คิด
นิ่งเลย
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
หยุดหายใจนานแล้ว
เย้
โอ้หยุดนิ่งไม่ได้เลยนะ
เจ็บเจ็บ
อันนั้นได้ระบาดในหลักนั่นน่ะ
มุมนู้นขีดแล้วครับ
นี่นี่ตรงกลางเนี่ยตรง
ยังครับ
ขีดหน่อยดิ
FC กำลังกัปตันกำลัง
ถึงมาโจ้ถึงมาโจ้
ผมว่าแถวนี้พี่ก็ต้องพันหน่อยนะพี่
จับระดับอยู่ครับ
เดี๋ยวมันจะหย่อนมันจะตก
ครับ เดี๋ยวไล่อีกรอบนึงครับตรงกลางแต่ด้านนู้นยังไม่ไล่ พี่นายกล้องผมเห็นผมไหม
เบาเบาลงลงเบาเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวยกมาให้นะ
มันดับไปแล้วดิ
เบา
ขึ้นนิดนึง
ขึ้น
ขึ้นนิ้วนึง
เบาเบาขึ้น
ครึ่งนิ้ว
อีก ขึ้นอีก
อีกอีกอีก
อีก เบาลงนิดนึง
เร็ว
อีก เบาเอาเลยคิด
ไม่ต้องติดสายยางก็ได้มั้ยเอาแบบความชัวร์ใช่ไหม
ได้ครับชัวร์แล้ว
ตอนนี้ฝนก็โปรยลงมาแล้วนะคะ
กลางนี่เอาอย่างนี้
FC
ตรงกลางยังครับ เดี๋ยวไล่อีกรอบนึง
ฝนตกไม่ต้องกลัวไม่ต้องหลบเลยวันนี้นะอยู่ตากฝนนี่แหละโหลดคลิปก็โหลดกลางฝนนี่แหละ
อ๋อลุงมีนะฮะลุงบอกว่าวันนี้ห้ามพากันหลบฝน
นะดูไหมบอก
วันนี้สู้ตายแล้วลุงพลบอก
นะฮะเราก็ต้องเอาร่มมากางนะงานนี้
FC ครับเดี๋ยวกัปตันจับระดับก่อนครับ
ลงนิดนึงเบาเบาขึ้นนิดนึง
ขึ้นนิดนึงครึ่งมิลนิดเดียว
อ่ะลุงบอกว่าห้ามไปไหน
พอ
โอเค
ไปนู่นไป อย่างนี้บ้างเวลาพันเชือก
โอเค จัดไป
เชือกเล็ก ๆ เราอยู่ไหนมาขดเชือกอะไหน
ต้องไปดูในห้อง FC ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเมื่อกี้ไป
ไม่ขดเชือกเล็กอะที่ใส่
เชือกเขียวเล็ก
ช่วยจับระดับมา
ขดไม้เออ
อยู่ในห้อง
FC ฝาก TP Skin TP Coffee ด้วยครับ
ไหนเสื้อเขียวไหนในห้อง
ไปเบิ้งทำมาไป
เดี๋ยว ครับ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 
อย่าไปเอื้นเขา เอาว่าของจะของมุกอยู่หันจะมีหยังตัวหยังแน่
อันนี้ได้อยู่บ่ลุงลุงพลตัวนั้นบ่ได้บ่ครับ
เบาเบาเบา
ได้อยู่
อีกนิดนึง
ไปเอามาเลยได้อยู่
มันบ่เถิงมันอ้อมบ่เถิง
ไป
ลงนี่นะ
อ่ารีบยับบอกก่อนเดี๋ยวได้เหยียบตะปูพี่น้องเอ้ยเดินไป
มันเถิงอยู่บ่อยอ้อมมึงรู้เหาะได้อยู่บ่ อีกนิดนึง
ลงนี่
ขึ้นดิไม่ได้ลง
บาดยักษ์นะครับ
จะลงได้ไง
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ผมกลัว
ประมาณมิลนึงสองมิล
ขึ้น
เออ
พอ
โอเคปิดเลย
โอเค
ข้างล่าง
จัดไป
ตรงนั้นฟังก็ได้นะ เวลาเราตึงเชือกเราจะได้รู้ว่ามันระดับมันได้เสมอกันไหม
คุณลุงครับขนาดนี้ได้ไหมครับนี่
ปล่อยว่ามันอ้อมได้ได้ก็ได้ คือคือได้เองป่ะมันถึงบ่แค่นั้นเองมาห่วย
โอเคครับ ถึงถึงครับ
แต่ยิ่งบ่หูน่ะเว้านั่น
ฝนก็โปรยปลายลงมานะ FC ทุกคน
ได้ยินแล้วครับไปลุงครับไป
นะ
ผมไปหันกล้องให้พี่ก่อน
นะลุงบอกว่าห้ามไปไหนนะฮะเวลาฝนตกห้ามออกจากพื้นที่ตรงนี้
FC
เอาไปรักได้ล่ะ
กลางนี่ครับ
ช่องภูผาชัยชาแนลตอนนี้ 10 นาทีแล้วครับทุกท่าน ฝากกดไลค์
เราก็เอาร่มมากางเรียบร้อย
กดแชร์กดติดตามให้กับตันดัมซิ่งด้วยครับ
หูน้ำ
สวัสดีครับ
กล้องตัว
เอาเอาคลิปใหม่เลยไหมพี่ชัย
ลุงพันธุ์กับโกโกไลท์กำลังแก้เสือก
โอ้โห
ถ่ายต่อเลยแล้วกัน
นะครับ
ท้องฟ้ามืด
ขึ้นขึ้น
มืดมากเลย FC ยังไม่ได้ stop โอ้โห
เบาเบา
ถ่ายลุกใหม่แล้ว
โอ้โห
ยับยับยับไปบูเออ
โอ้โหท้องฟ้า FC
เบาเบาขึ้นอีกนิดนึง
หลักมันสั้นบ่ หลักสั้นครับลุง
ดูนะท้องฟ้า
นั่นแหละพอ
โอ้หลักสั้นลงไม่
ลุง
เอาเปลี่ยนลักเปลี่ยนลักเอา
ได้ ไม่ว่า
จะทันฝนไหมเนี่ยจะทันฝนไหม
เอาเป๊กไปตัวใหม่ไปใส่นะเปลี่ยนลัก
ลุงลองดูไม้ไผ่ตัวนี้ดิ ตัวที่มีลูกน้ำอ่ะอยู่ข้างในมาไอ้สายยางอ่ะ มันหนีเยอะนะ
เอาดูไว้
ตรงไหมครับ
เจ้ามัดมัด
ตรง
ตัวนี้ตรง
เอาตัวนี้คือบ่มีหัว
หรือว่าเคลื่อนเคลื่อน
มัด มัด มัดตามนี้เลยมัดตามที่
หลักเป๊กหลักเป๊กหลักเป๊กใหม่
มัดตามที่
เอาตัวนี้ออกแล้วเอาเป๊กยาว
เออมัดพอดีที่เลย
หลักเป๊กมันสั้นไป
อืมนี่ให้ดูมุม
เออ
ครับมุมกว้าง FC
เห็นปะเออมัด มัดแน่นๆเลยเด้อเอาบัดนี้มาดึง มาดึงจัดให้มันตรงที่เลย
นี่นี่ เหลือ
นี่ขอนปอนนี่ขอนปอนอ่ะ มันไม่หนักหรอกเบาๆเองของผมหนักกว่านี้อีก
เอาละเอียดเลยนะ เอาซะละเอียดเลยนะ
เอา
เอาไป
ขอนส่วนตัวผมหนักกว่านี้อีก
โอเค
ไอ้อันนี้
ไม่รู้ลุงไม่รู้ไม่ใช้
อ่า
เออเอาเอาขึ้นเออเอาขึ้น
เออโอ้โห
เยี่ยวเลยไอ้เยี่ยวเลย
ยุ่งเลยอย่าง ไม่เขายืมใช้เหรอ
เอา ใครยินบ้างวะ ไม่มีคนได้ยินเนาะ
ไม่รู้เรื่องไง
เอาขึ้นขึ้น
ขี้เกียจตัดนะลุงจะคุยอะไรอ่ะ
เบาเบานะ ขึ้น
ไม่ตัดนะ ไม่ตัดนะ
เราหาเรา
ไม่ตัด
ไม่ตัด ลุงเรา
ก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้
FC ถ้าเขาคุยอะไรกันไป FC ก็อย่าไปถือโทษ
ไม่ได้ใช้เนาะไม่ได้ใช้
ขึ้น
ประเด็นนะ FC
ไม่ได้เป็น
ค้อนส่วนตัวครับ
นะเพราะว่าตรงนี้เขาก็จะคุยกันสนุกสนานตามภาษา
เออ
ลุงซื้อค้อน
ความส่วน
พี่น้อง
มาส่วนตัวครับ
ตัวไง ความส่วนตัวผมหนักกว่านี้อีก ขึ้น
เอารีบๆเดี๋ยวอู้งาน
พูดเรื่องค้อนครับ
โอ้ย
พออีกนิดนึงนิดนึงโอเคนั่นแหละตามนั้นแหละเอาพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสา
ซอสเดด
เดี๋ยวลุงเสานี้ก่อนครับวิ่งใหม่ก่อน
นี้ไอ้ เสานี้คุณลุงครับ
ไล่ก่อนที่ว่ามีปัญหาเนี่ยครับ
ไปเลยเลย
มีแค่สองเสาเนี่ยที่มันมีลูกน้ำ
โอ้
พี่นายได้ซอสเด็ดไปแล้ว
โอ้สายยางแค่นี้ยุงก็เข้าไปไข่ใส่ได้เนาะมีลูกน้ำด้วย
เอาทรายมาใส่ครับลุง
เขาไม่ดูแลนะคุณลุง
เอาขึ้น ไปเห็นอยู่ไหนนี่
พี่นายเก็บไว้ครับลุง
นายเอากลับบ้านครับ
ว่าไหนก็
ก้อยก็ไปเอาอยู่ห้องเก็บของอะล่ะ
ว่า
โอ้
เออเลออยู่ตังอยู่ทั้งลังสีขาวน่ะ
ไม่มีใครช่วยลุงพันธุ์เลย
ขอถอนคำพูดครับ
ช่องอนุวัฒน์สุ
โดน
ยังไม่เสร็จนะ
อันเจ้าไปหามาแล้วบ่เห็นบ่
ไม่ได้ไปหาเลย
โอ้ โอ้ไม่ได้ไปหาเลยทำท่า
ได้แต่เรียกได้แต่เรียกไหนอย่างเดียวเวลาลุง
ถ้าเฮ็ดตาสวดตาดูนไม่ใช่ละ
พี่น้องพี่น้อง
สายตาเราบ่ดีแล้วลุงต้องให้อภัยแล้ว
เฮ็ดหยังเป็นในบ้านนอก
ไปส่องส่องกลางวันบ่อยลุง
ใคร
ต้องเฒ่าแล้ว
ตาเลยแบบนั้น
ใครแน่แต่มีเมียมีเมียสองเมียสามล่ะ มากหลาย
เออส่องกลางวันบ่อย
โอ้ย
ตากลางวันบ่อยไม่มีหรอกสายตาหายหมดแล้ว
ว้า
สายไม่ถึงนะ
อ่านก็ยังคอยกันยังว่ามันบ่ถึง
พูดครับพูดครับ พูดครับ
ก็มันถึงแต่คอยสิไปบอกหาเสื้ออื่นมาด้วยนี่นะ
ครับเอามัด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 
สิบสองยังไม่เสร็จเลย
มาชนิด
นะ
โอ้ย
เลขมันสิบกว่าแล้ว
ก็ยังบอกว่ามันบ่ถึงก็มันถึงก็ลองเบิ่งซั่นว่าได้บ่คุณลุงได้บ่คุณลุงเอาลองเบิ่ง
ไปไปมาเจ้าเอ้ย
ข้อยบอกว่าเสื้อมันบ่ถึง
ใครเอาไปเสียงไว้โอ้ย